ครับ
นั่นน่ะสิ ค่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ได้เลยค่ะ
ไม่รอแล้วนี่
ไม่รอแล้วเขาปิดไฟแล้ว เมื่อกี้ไฟมันรู้สึก
ไฟมันแรง
ใช่
การให้กำลังใจแฟน
ฉันทายถูกไหมนะเค้กอะ
เฮ้ยเหรอ
เอานะ
รู้ได้ไงอ่ะ
ครับ
วันนี้คุณมาให้กำลังใจแฟน
ใช่ครับเป็นประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิตเหมือนกันครับที่เราได้มามีโอกาสร่วมอีเวนต์แล้วก็มาให้กำลังใจพิมฐาวันนี้ครับในฐานะพรีเซนเตอร์ของทางเซนเครับ
นานๆถึงจะเห็นแบบงานคู่งานอะไร
ใช่ครับ
จริง
เพราะเราสองคนต่างแบบยุ่งกันในแต่ละแบบสายงานของเราอะไรเงี้ยผมก็เตรียมถ่ายหนังพิมเขาก็มีนู่นนั่นนี่ให้ทำ
อุ้ยแต่จ้างได้นะ
รู้สึกไงบ้างเราที่ เป็นผู้ชมอยู่ข้างล่างแล้วเห็นเขาอยู่บนเวทีเราเป็นไงบ้าง
ภูมิใจครับเหมือนเวลาเราเห็นเหมือนเวลาที่เราแบบมองดูลูกเราขึ้นเวทีไปประกวดอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกภูมิใจดีครับผม
อันนี้พี่นายเห็นพ่อคุณ
งานโรงเรียนอย่างนี้เหรอ
เห็นเขาเป็นไงยืนตบมือตลอดเวลา
ก็ดีค่ะรู้สึกภูมิใจเหมือนมีผู้ปกครองเหมือนวันรวมญาติเลยวันนี้จริงๆเพราะว่าจริงๆในงานมีเพื่อนมาด้วยแบบมีอาอะไรเงี้ยมีคนที่รู้จักคุ้นหน้าคุ้นตามากันเยอะวันนี้เหมือนมารวมญาติมาแบบเจอคนรู้จัก
ทำไมอ่ะ ที่ตัวผลิตภัณฑ์เรามีให้เขาได้ลองใช้บ้างไหม
มีเขาขโมยไปใช้
ด้วย
ใช่
เขาแบบหน้าดีไปทำอะไรมา บอกมาซิอย่างเงี้ยก็เอาไปลองใช้ดู
จริงเพราะแบบผมเป็นคน คือเราเป็นผู้ชายใช่ป่ะเราก็แบบไม่รู้ว่าเราจะเลือกซื้อครีมอะไรยังไงอะไรเงี้ยผมก็เห็นเขาใช้อะไรก็แอบไปใช้ด้วย
จริงๆมันมีจอยๆกันบ่อยไหมกับการที่แบบว่าเอาของเราไปใช้นู่นนี่นั่นเลย
ประจำค่ะ ถือว่าฟ้องเลยละกันประจำ
แบ่งกันครับแบ่งกันสมบัติพากันใช้ครับผม
แบ่งกัน
แล้วทำไมตัวนี้เหมาะกับผู้ชายด้วยไม่ได้เหมาะแค่เฉพาะผู้หญิง
ใช่คือเหมาะกับทุกสภาพผิวอย่างที่บอกค่ะก็คือใครแพ้ง่ายอะไรเงี้ยใช้ได้หมดเลยตัวเดียวจบเนี่ยเหมาะมาก
อย่างในเรื่องผลิตภัณฑ์ที่ต้องแบ่งกันใช้เนี้ยเราดูจากหน้าคุณแบงค์แล้วเรารู้สึกว่า
ใช่ใช่
ต้องเพิ่มเติมตรงไหนหรือว่าดีอยู่แล้ว
ดีอยู่แล้วครับ
ไม่
เขาถามฉันหรือเปล่า
<laughs> อ๋อครับ
ไม่คือหน้าเขาดีอยู่แล้วทุกคนรู้แต่ว่าเขาแบบกิจกรรมเยอะไงเขาต้องไปแบบตากแดดอะไรบางทีแบบมีกงมีกะเราก็บอกว่าเอ้ยต้องแบบดูแลตัวเองแล้วนะต้องแบบเติมมอยเจอร์นิดนึงอายุก็เพิ่มขึ้นแล้วด้วย
ครับ
เขาสำอางไหมหรือว่าเขาก็เป็นแนวแบบว่าปล่อย
เขาแมนๆอยู่แล้วใช่
แล้วอย่างคุณถามเป็นไงบ้างกับเครื่องประทินโฉมของเขา
อะไรนะครับ
เครื่องสำอางที่ต้องดูแลไงบ้าง
เครื่องประทินโฉมไง
คือจริงๆแล้วมันสามารถดูออกจากภายนอกอยู่แล้วเพราะว่าพิมพ์เนี่ยเอาจริงๆเขาอายุเลข3นะครับ
เฮ้ย
แต่ว่าหน้าเขายังดูเด็กอยู่เวลาเขาเลือกใช้อะไรเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบว่าเราสามารถใช้ตามได้แน่นอนเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าเอ้ย
ทุกคนรู้
เขาแบบ หน้าตาเนี่ยไม่เท่าอายุเราก็เลยลองเอาของเขามาใช้
อันนี้แปลกๆชมเนาะ
เพราะส่วนมากคนไม่ค่อยเห็นหน้าสดของพิมไง
อ๋
แต่เรามีแต่แบงค์เห็นไง
อ่า
อ
โอ้ยเห็นบ่อยเขาชอบไม่ชอบแต่งหน้าออกไปข้างนอกครับ
แล้วถ้าหน้าสดแบบอายุเท่าไหร่ ลดไปแล้วเท่าไหร่
ตอบดีๆนะ
เฮ้ยหน้าสดเขายิ่งเด็กนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเพราะว่า
ประมาณช่วงวัย
18อะไรประมาณเนี้ยครับผม
โอ้โห อันนี้ overclaim หรือเปล่า
<laughs> ใช่อะไรนะครับ
อ่ะเป็นไงบ้างนานๆทีได้สัมภาษณ์คู่กัน
ก็ดีนะเนาะไม่เอาดีเนาะ
ครับตื่นเต้นดีครับ
มีอะไรให้พูดได้ไปเรื่อยๆนะคะ
เพราะก่อนหน้านี้เราก็ไม่ค่อยได้ออกหน้าจอทีวีส่วนมากจะไปทำ vlog ไปเที่ยวไปทำกาแฟกัน
ค่ะ
มันคิดถึงแบบวงการการแสดงแบบ
ให้แบงค์ตอบก่อนเลย
ผมนะครับ
ใช
หมายถึงว่าคิดถึงวง
่
การแสดงเพราะแบงก์ก็ไปทำ vlog แล้วก็ไปทำกาแฟ
อ่า จริงๆก็คิดถึงครับแต่ว่าคือ process ในการถ่ายทำหนังอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะต้องมีระยะเวลาในการแบบเตรียมตัวนู่นนี่คือตอนนี้ผมกำลังเตรียมถ่ายหนังเรื่องนึงอยู่ที่เพิ่งแบบบวงสรวงไปชื่อว่า The Ambulance เอ้ยไม่ใช่ The Ambulance <laughs> The Amulet ครับผมก็นั่นแหละก็อยู่ในช่วงที่กำลังถ่ายทำอยู่ก็คาดว่าน่าจะได้ชมกันปีหน้า แต่ว่าก็ รู้สึกตื่นเต้นที่เราได้กลับมาถ่ายหนังครับผม
มันต้องยังไงบ้างเพราะว่าเราห่างหายจากหน้าจอการทำงานเบื้องหลัง
ใช่จริงๆอาจจะเรียกว่าห่างหายจากเบื้องหน้าดีกว่าเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็มีการถ่ายหนังที่กำลังจะ on ใน Netflix ตอนวันที่ 21 สิงหาคมนี้อะไรอย่างนี้ด้วยครับก็จริงๆรู้สึกตื่นเต้นนะที่เราได้มีโอกาสมาอีเวนต์ในวันนี้แล้วก็ได้มาเจอผู้คนหลากหลายครับ
อย่างพอเราไม่ได้ออกหน้าจอเลยหลายคนก็มองว่าคู่เราก่อนหน้านี้ที่ไม่มีข่าว ช่วงต้นปีเดือนสาม
อ๋อเฮ้ยแม่นแม่นแม่นมากเลยเนี่ย
โอ้ยแม่นมาก เอ๊ะหรือว่าแหล่งข่าวมาจากอ๋อไม่ใช่ค่ะ
ว่าคู่เราหรือเปล่า
ครับ
อ๋อเหรอ
ก็ไม่นะครับเพราะว่าเรา
แล้วตอนนั้นได้ยินข่าวมีข่าวมาหันหน้ามาบอกไหมว่า
คุยกันไหมอะไร
เราหรออะไรอย่างเงี้ย
มีเพราะว่าเราเห็นมันขึ้นมาอยู่แล้วแบบแฮชแท็กอะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ย ตอนไหนวะอะไรประมาณนี้
คือตอนแรกเราเห็นจากแฮชแท็กเราก็ไม่ได้อะไรเพราะว่าแบบก็มีเหมือนคนอาจจะแบบพูดอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเริ่มมีคนใกล้ตัวมาทักอะเหมือนเพื่อนบอกว่าเฮ้ยมีเพื่อนของเพื่อนมาทักนะแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่ามัน
อืม
เป็นจริงเหรอ
เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นวะหรือเราไปทำอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเรื่องที่แบบเขาพูดกันแต่ว่าก็ไม่นะเราอาจจะเป็นช่วงที่แบบไม่ค่อยได้ทำคลิปด้วยกันหรือว่าไม่ได้มีทริปเพราะว่าต่างคนต่างแบบมีธุรกิจที่ต้องดูแล
เออ ใช่ใช่ใช่
มันเป็นช่วงนั้นพอดีเหรอคะเลยมีไม่ค่อยได้ทำงานด้วยกันก็เลยมีข่าว
คือจริงๆมันมีข่าวอาจจะมาจาก ไม่รู้ว่ามาจากไหนเหมือนกันเนาะแต่ว่าพอรู้อีกทีหนึ่งเพื่อนก็แซวแล้วอะไรเงี้ยเราก็ตกใจเหมือนกันว่าเอ้ยข่าวมาจากไหนเพราะเราก็ยังแบบ
ไม่รู้จริงๆ
เราอยู่ด้วยกันอยู่ตรงนี้อยู่เลยอะไรเงี้ย
ใช่เราก็แบบลงรูปอยู่นะอะไรเงี้ยแต่อาจจะไม่ได้บ่อยเท่าเมื่อก่อนอะไรเงี้ย
ใช่ คนก็อาจจะเข้าใจว่าแบบ
อาจจะยุ่ง
ห่างหายกันไป
ไม่ติดรูปคู่นี้ก็คือจะต้องไปทริปด้วยกันหรือทำ vlog ในต่างประเทศนู่นนี่นั่น
ใช่เพราะอย่างที่บอกปกติชีวิตประจำวันหน้าสดไงก็ไม่ได้ <laughs> ถ่ายรูปอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่ถ่ายกันในร้านกาแฟบ้างเหรอที่เราเจอทริปกาแฟกันอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างแต่ว่าแบบร้านเขาอยู่ขอนแก่น
มี ใช่แต่ว่าก็อย่างที่บอกครับคือก่อนหน้านี้แต่ละคนมันก็มีสายงานที่ต่างกันออกไปเนาะพิมเขาก็เป็นแนวแบบ influ รีวิวผมก็มีแบบไปถ่ายหนังก็เลยทำให้เราแบบว่าไม่ได้มีโอกาสแบบเอ้ยเซลฟี่ลงรูปกันหน่อยในอินสตาแกรมอะไรประมาณนี้ไม่ได้มี
ไม่ถามในเวลาคนเขามาถามเราเราตอบให้เหตุผลเขาไปว่าอะไร
บอกว่าตามนั้นเลยครับ
ทำไม
เฮ้ย
พูดเล่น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 
เอ๊ะ
ตามข่าวเหรอ
ใช่
น้องผ่านด้วย
ไม่เพราะว่าจริงๆแล้วแบบคนที่มาถามเขาก็เห็นอยู่แล้วว่าเราอยู่ด้วยกันตลอด
เราก็ถามเขากลับว่ารู้ได้ยังไงเอามาจากไหน
ยืนยันเนาะว่าเรายังรักกันดียัง
ใช่ก็ปกติค่ะ
ครับผม
หรือว่ามันมีแอบมันต้องลงรูปรัวๆมาให้แบบว่ายังเหมือนเดิม
อุ้ย ต้องไหมอ๋อก็ไม่แต่ว่าคือพี่รู้สึกว่าโอเคเราอาจจะไม่ได้เที่ยวด้วยกันบ่อยก็จริงในปีนี้เพราะว่าต่างคนต่างยุ่งมากอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวปีนี้มีจัดทริป
อืม
เดี๋ยวมีแบบทริปใหญ่เลยไปนานเลยเดี๋ยวได้เห็นรูปแน่นอน
ใช่ครับ ครับผม
เนี่ยอะไรคุกเข่าอะไรเนอะ
เอ้ยไม่ ข่าวน่าจะเป็นทัวร์ลงนะ
พี่ถามมีสติ ดูมีสติขึ้นมาทันที
ยังครับยัง
ตอนแรกตอบเลยตอนนี้มีสติขึ้น
ตื่นเลยเหรอ ไว้ ไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยว
ไปเที่ยวกันครับไปเที่ยวไปเที่ยว
จริงๆพอด้วยความที่เราคู่เราคบกันมาสักพักหนึ่งคนก็มีเริ่มคอมเมนต์ถามนี่
ค่ะ เข้าใจ
มันยังรู้สึกยังไงบ้างกับคำถาม จะแต่งกันเมื่อไหร่
จริงๆเรามีคุยกันอยู่แล้วครับ ไม่คือเรามีคุยเรื่องอนาคตอยู่แล้วเพราะว่าเขาก็อายุเยอะแล้ว
โอ๊ย
มากอายุเยอะกว่าผมนิดหน่อย มันอยู่ในจุดที่แบบว่าเราควรที่จะคุยถึงเรื่องอนาคตแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเราทั้งคู่ก็ต่าง
ค่ะ
ตกลงลงมติกันว่าเราก็ตั้งใจทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วก็ถ้าเกิดพร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยพร้อมเมื่อนั้น
ใช่
อะไรประมาณนั้น
อันใน part ของแบงค์ก่อนเราเป็นผู้ชายเรามองเรื่องนี้ยังไงบ้างเรื่องแต่งงาน
จริงๆก็ สำหรับผมผมรู้สึกว่าเราอยากมีครอบครัวอยู่แล้วสำหรับตัวเราเนาะเราเป็นคนที่แบบอยากมีครอบครัวเป็นของตัวเองอยู่แล้วแล้วก็ มันก็เป็นเรื่องของอนาคตแหละถามแต่ว่าถามว่าตอนนี้เราพร้อมขนาดไหมเราก็อาจจะยังอยากจะทำตัวเองให้พร้อมที่จะสามารถดูแลเขาได้อย่างเต็มที่ก่อนดีกว่าก่อนที่จะแบบ ไปขอสู่ลูกสาวเขามาอะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่ดูเหมือนแบงค์พร้อมแล้วเนาะ
ไอ้นะครับ
ดูเหมือนแบงค์พร้อมเนาะ
วางอนาคตให้เขาเรียบร้อยรอเขา say yes อย่างเดียวนะ
หน้าผมจะดูพร้อมแต่การเงินผมอาจจะยังไม่พร้อมก็ได้นะครับผม
แล้วพี่ถามมองเรื่องการแต่งงานสำหรับ ตัวเราเอง
ตัวพิมพ์เหรอคือ จะว่าไงเดียวคือก็เป็นผู้หญิงที่อาจจะเคยวาดฝันเหมือนตอนเด็กๆทุกคนก็คงแบบโตมาอยากใส่ชุดเจ้าสาวอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าพอเราโตมาจริงๆอ่ะเรารู้สึกว่ามันมีอะไรที่เราต้องโฟกัสเยอะมากกว่าแบบการไปแต่งงานแล้วเรารู้สึกว่าการแต่งงานก็ไม่ได้การันตีหรือว่าเป็นจุดจบของแบบคู่หรืออะไรเงี้ยเสมอไปรู้สึกว่าการมีชีวิตอยู่แบบมีกันและกันประมาณเนี้ยแล้วก็ช่วยกันทำงานแล้วก็มันกำลัง
ใช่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 
enjoy ชีวิตอะค่ะรู้สึกว่าตอนนี้กำลัง happy มากๆแล้วก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องแบบมีอะไรมาผูกมัดเร็วๆนี้หรืออะไร
ครับ
กับผู้ชายคนนี้เป็นยังไงบ้างเขาดูเขาจริงจังเลยทุกอย่างแบบ
เขาเป็นคนจริงจังแต่ว่าเขาก็มี part ที่แบบชิวๆคือเขาก็เป็นคนที่พี่รู้สึกว่าค่อนข้างมีความคล้ายเราแหละแล้วก็มีหลายองค์ประกอบที่เราเข้ากันได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าก็ดีเป็นความสัมพันธ์ที่ happy
แสดงว่าคนนี้แหละเนอะ
<laughs>
ว้ายก็ถ้าฟ้าลิขิตมาเป็นเช่นนั้นก็ยินดีดีใจค่ะถ้าเป็นเช่นนั้นเนาะ ฟ้าเหมือนฝนจะตกแล้วเลยโอเค
สบายนะ
ลิขิตมาแบบไหนไม่รู้
พิมเองพิมกับแบงค์เป็นคนชอบเซอร์ไพรส์นะคะหรือว่าจะแบบต้องการแบบเซอร์ไพรส์ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยปรับเลย
ชอบความตื่นเต้นมากกว่าครับชอบให้มันแบบอะดรีนาลีนหลั่ง ก็ถ้าเกิดว่ามันมีโอกาสนั้นก็อาจจะต้องแบบมันก็ควรที่จะต้องเซอร์ไพรส์กัน แต่ว่าจริงๆตอนนี้เราก็อย่าเพิ่งเซอร์ไพรส์กันเลยเพราะว่า เออไม่รู้
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่า
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าใช่ใช่
ใช่ใช่
Pimtha รู้ใช่ไหมว่าถ้าเขาเซอร์ไพรส์เรารู้ว่าเขาเป็นคนยังไงข้างๆ
จำได้ไหม เราจำได้ไหมคะ
ไม่ได้หรอกไม่ได้ผมเนียน
เราคิดว่าเรารู้
อ้าว
แต่ก็ไม่รู้ไงเพราะว่าเขาก็คือเราก็ไม่ได้แบบเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์อะไรกันบ่อยแต่พิมคิดว่าอาจจะรู้ก็ได้ไม่รู้
มันต้องมีมาสักคลิปหนึ่งมั้ย
ฮะ
สักคลิปหนึ่งมั้ย
ไม่รู้อ่ะไม่ได้วางภาพเลยว่าจะยังไงอะไร
อย่างพอมันมีแผนเรื่องแต่งงานแล้วมันได้เตรียมเราใช้ชีวิตด้วยกันหรือยังแบบว่า ต้องยังนู่นนี่นั่นต้องปรับตัวยังไงนอกจากไอคลิปแล้ว
อันนี้คือดาวหนึ่งอนาคตอันอย่างไกลเลยนะ
ยังไกลอยู่กันนะ
ก่อนแต่งไงสมมุติ
เอาก่อนแต่ง
อ๋อ
จริงตอนนี้เราก็ได้ทดลองแบบว่าหมายถึงว่าได้ทดลองแบบช่วยเหลือกันเนาะใน
อ่ะ ทดลองช่วยเหลือ
ยังไงฮัลโหลเธอมาส่งแก๊ปเราเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าใน part ของการเป็น partner กันอะไรเงี้ย
ค่ะ
เพราะว่าพิมพ์เขาก็จะมีธุรกิจที่เขากำลังจะทำผมก็มีธุรกิจในฝั่งของผมอะไรเงี้ยเราก็ได้แบบช่วยปรึกษาเรื่องปัญหาการวางแผนกันว่าเออเราควรที่จะไปยังไงต่อ
ค่ะ ก็อย่างพิมจะทำบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบทางครอบครัวจริงๆก็เป็นห่วงแบบโอ๊ยอยู่บ้านคนเดียวแบบบ้านหลังใหญ่อะไรเงี้ยพอรู้ว่าโอเคมีแบงค์อยู่ใกล้ๆแบบเดี๋ยวเขาจะเข้ามาแล้วก็แบบมาดูช่วยดูความปลอดภัยมาอยู่เป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ทุกอย่างก็โอเคเรารู้สึกว่าเราอุ่นใจมากขึ้นได้เติมเต็ม
อืม ครับ
อันนี้คือเขามาอยู่บ้านเราหรือว่าเรา
พิมพ์เขา
อะไรนะ
พิมพ์ซื้อบ้าน
อ๋อคือบ้าน
อ๋อพิมซื้อบ้านของพิมเองใช่ใช่
ใช่ พ่อแม่พิมพ์เขาก็เลย จ้างวานผมให้มาเป็นผู้รักษาความปลอดภัยที่บ้านเขา
อะไรอย่างนั้น
อ๋อก็คือเหมือนรปภเช็คกันนะว่าเวลาเดินเหรอ
ใช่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  ใช่ครับใช่
อันนี้ว่าไปอยู่ด้วยกัน่
ใช
มาเป็นบ้านของพิมพ์เขาครับใช่
ใช่เป็นบ้านของ
อ่ะแล้วถ้าเป็นเรือนหอจะใช้บ้านพิมเหรอ
ไอ้นะครับ
ถ้าเป็นเรือนหออ่ะ
ยัง
ก็ยังไม่ได้คิดขนาดนั้นยังไม่ได้คิดขนาดนั้นใช่แต่ว่าบ้านอันเนี้ยคือเป็นบ้านของตัวเอง
ไม่ได้คิดขนาดนั้น ใช่ใช่ใช่
มันเป็นหนึ่งในความฝันของพิมแหละที่แบบเราทำงานมาเราอยากมีบ้านมีพื้นที่เป็นของตัวเอง
แต่เรื่องตัวพิมขอโทษนะกังวลไหมเรื่องอายุเพราะว่าแบงค์เขาย้ำตลอดเลยเป็นห่วงแทน
<laughs>
พี่เป็นห่วงแทนพี่ไม่รู้ว่ามันมีจุดประสงค์อะไรพี่แค่ถาม
พี่เป็นห่วงแทน
ยังสาวอยู่ยังสาวอยู่ยังสาวอยู่
ยังแบบ กังวลไหมคือไม่กังวลนะคือพิมรู้สึกว่าพิมอาจจะแบบโตช้ามั้งรู้สึกว่าเราใช้ชีวิต late อ่ะเหมือนเราเพิ่งแบบได้ออกมาแบบเจอผู้คนมาแบบมาเที่ยวมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่ายังมีเวลาให้เราแบบได้เที่ยวแต่ถามว่าเรื่องอายุอะไรเงี้ยก็
อ๋อที่ผ่านมาทำงาน
ดูแลตัวเองแล้วกันตอนเนี้ยก็พยายามออกกำลังกายเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ดูแลตัวเองดีๆ
กี่ปีดีแบงค์
อะไรนะครับ
กี่ปีดี
หมายถึงเรื่องไหนนะครับ ก็ รอดูไปก่อนเรื่อยๆครับผมเพราะว่า นั่นแหละพร้อมเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเนาะ
เออใช่ใช่ไม่อยากไปแบบเขาเรียกว่าอะไรขีดเส้นไว้อะไร
เออใช่ ไม่อยากไปฟอร์สไม่อยากไปรีบ
แล้วที่เราคุยกันคร่าวๆมันไม่มีช่วงวัยไหนว่าแบบอยากให้เขาก่อนเท่านี้เท่านี้ถึง
เงี้ย
เพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้เราต้องมีการฝากไข่นู่นนี่นั่นมีลูก
จะแต่ง
อืมคือเอาจริงๆพอเรื่องการฝากไข่คือผมมาเป็นคนอยากมีลูกใช่ไหมแต่ว่าพอมันเป็นร่างกายของเขาอ่ะผมก็เลยรู้สึกว่าผมก็เคารพการตัดสินใจของเขาเพราะว่าสุดท้ายแล้วผมไม่ได้เป็นคนอุ้มท้อง9 เดือนถ้าสมมติถ้าเกิดมีลูกจริงๆอะไรเงี้ยก็เป็นเขาที่จำเป็นที่จะต้องแบบอุ้มท้องก็เลยคิดว่าเออถ้าเกิดเขาอยากมีหรือไม่อยากก็อันนั้นค่อยเป็นเรื่องในอนาคตอีกสักพักหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่ง Pimtha ก็คิดเหมือนกันในเรื่องอนาคตที่อยากมีลูกเหมือนกันตามที่ แบงค์ก็ต้องการ
คือตอนนี้กำลัง weight อยู่ค่ะ เพราะว่าเคยเป็นคนที่ไม่ได้มีแผนว่าอยากมีลูกแล้วกัน เป็นผู้หญิงที่แบบไม่ได้คิดว่าอยากมีลูก แต่ว่าถ้าถามว่าโอเคในอนาคตถ้าเรามองไกลๆเราเริ่ม weight กันอยู่ว่าประสบการณ์แบบเราไปเห็นคนที่เขามีลูกแล้วได้สัมผัสจริง ๆ เป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะเปลี่ยนมุมมองก็ได้แต่ตอนนี้คือกำลังดูคลิปคนที่เขาไปฝากไข่อยู่ อยากรู้ว่าขั้นตอนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราแบบขี้เจ็บไงกลัวเจ็บก็แบบเดี๋ยวขอศึกษาก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องนี้
แล้วตอนนี้คือ เสียงในหัวเถียงกันยังไงบ้างเพราะอีกฝั่งนึงก็ค่อนข้างเสียงหนา
50-50เลยค่ะก็คือยังตกลงอะไรกันไม่ได้
เอามองหน้าเขาหน่อยมองหน้าเขาหน่อย
คิดไม่ออก
ไม่ผมไม่เคยไปบอกว่าเอ้ยต้องมี
ไม่อันนี้เขาไม่เคย force แต่หมายถึงว่าเราแชร์ว่าจริง ๆ แล้วชีวิตเราอยากได้ยังไง แต่เดี๋ยวตอนนี้ก็คือสุดท้ายแล้วเราต้อง weight ดูอยู่ดีว่าแบบเรามีความรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยเราไม่ได้อยากทำตามแบบความต้องการของใครเราต้องดูของเราด้วย
จริงครับ
แต่ยืนยันว่าหลังจากนี้ไปจะสวดทุกวันเลย
อะไรนะ
คืออาจมีสะดุดล้มอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างนั้นเลยเหรอก็น่าจะต้องเป็นสะดุดล้มแล้วไปโรงพยาบาลก่อนค่ะช่วงนี้ยังไม่คาดหวังยังไม่คาดหวัง
เออโอเค
ชิวๆขอบคุณนะคะ
โอเค อินเสิร์ตนิดนึงค่ะ
เราดูแบงค์เนาะจะไอ้นี่พี่หมากเซอร์ไพรส์